บ่บ่มา
โคราช
โคราชนะไปส่งของแข่งเพื่อสิกลับมา
ข้าวต้ม
อยากพอดีด้วยแล้วก็พอดีเนี่ย
ย้อนสุดคน
เอาไข่เฮามากินก็ได้ก็พอปลอดสารดี
อืม ต้นมัน
เนาะ ดีไปซื้อเขาพุ่นกว่า
มันบ่นั้น
ฮะ
แล้วก็ใครมันไปแล้วมันบ่มูก
นู้
อืม
อืมอร่อย
แซ่บบ่
แซ่บละ
ข้อความมันเว้งผมสูง
มันกำลังร้อนอยู่
ฮ้อนๆเนาะมัน
ร้อนมากอยู่ สดกับปากโพงหมดเลย
บ่บ่มา
โคราช
โคราชนะไปส่งของแข่งเพื่อสิกลับมา
ข้าวต้ม
อยากพอดีด้วยแล้วก็พอดีเนี่ย
ย้อนสุดคน
เอาไข่เฮามากินก็ได้ก็พอปลอดสารดี
อืม ต้นมัน
เนาะ ดีไปซื้อเขาพุ่นกว่า
มันบ่นั้น
ฮะ
แล้วก็ใครมันไปแล้วมันบ่มูก
นู้
อืม
อืมอร่อย
แซ่บบ่
แซ่บละ
ข้อความมันเว้งผมสูง
มันกำลังร้อนอยู่
ฮ้อนๆเนาะมัน
ร้อนมากอยู่ สดกับปากโพงหมดเลย